พี่ทำช่องยูทูบเดี๋ยว
สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube วันนี้เรา มาให้อาหารช้างครับเราจะมาทำบุญที่วัด
โอ้ยหนอสิท้ายเฮ็ดหยังอยู่
วันนี้ช้างให้อาหารช้าง
หมู
เอ้ยหมูให้อาหารช้าง นี่ครับ
ชื่ออะไรนะจ๊ะ
เอ้า
เดี๋ยวใจเย็น
จ้าสวยเร็วจ้าสวยเร็วเสียงเร็วเร็วเสียงก่อนเสียง
เอี๋ยว ลั่นทุ่งเชิบ
เสียงเร็วเสียงเออ เอ เสียงก่อนเสียงก่อนเร็วจ้าสวย
คุณจ้าก็เร็วจักรแล
อืม
ตัวไหนก็ให้ได้
เอานี่ จ้า
น่าให้อ่ะกลัว
กลัวอะไรเขาไม่ได้ทำอะไรหรอกเขาอารมณ์ดี
ตัวไหนเรียบร้อยพี่ให้ได้ตั้งจักรแลมันจะสนๆหน่อย
กินบ้าง โอ้ยเตรียมเอากล้วยดีกว่า
ไม่เอากล้วยอ่ะครับ
เอาตัวเองถือนี่
กลัวโดนงับมือ
เอากล้วยดีกว่า
ได้ค่ะได้
นี่บอพี่
เออนั่นแหละ
อันนี้บอของพี่เนี่ย
ใช่ครับ
ทีมงานสิบล้อพี่
ให้ตัวนู้นบ้างสิ
เจมไปให้ฟังนู้นเลย
โอ้
ตัวนี้ดื้อไหมครับ
เท่
ตัวนี้ดื้อไหม
ตัวนี้ซนหน่อยค่ะถ้าตัวในมันท้องมันก็จะซึมเครื่องไหม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งจะให้กินอยู่ใจเย็น
จ้าสวยเร็ว
<laughs> มีการบอกพอแล้วพอแล้ว
เสียงอ่ะเสียงอ่ะ เสียงล่ะ เสียงล่ะ เสียงมาเร็วเสียงเสียงยังไม่ได้ยินเออ
ตอนนี้ชื่ออะไรคะ
ดาวเรืองครับ
ดาวเรือง
ท้องนี่เนี่ย ใช่ไหม
จับเอาได้ไหม
บ้าบ่ มันจะจับ
กินก่อนทำไมเชื่องช้าทำไมแบบ
สู้ตัวใหญ่ไม่ได้
เคยขี่สามชั่วโมงอ่ะเฮนะ ไปแบบโอ้โหขาแบบงอไม่ได้เลย เหพระยศ
เดี๋ยวมันกินไม่ได้
ทำไม
อ่าอ่า อ่า เอาเคาะเคาะ เคาะหน่อยเร็วเคาะก่อนเคาะหัวก่อนเคาะหัวเร็วเคาะเอาเคาะ เคาะหัวหน่อยเร็ว
พี่เหี่ยว
เคาะหัวเคาะหัวก่อน เอายกขึ้น อ่า เจ็บมีตั้งใจเอายกอ่า
ทำไปทั่ว
เอามันจะไปไหน
อุ๊ย กล้วยหก
ยก ขึ้น
เอ๊ะเขาไม่ให้จับ
นี่เราก่อนที่จะเข้าวัดยก ยกขึ้น ยก
เข้าแล้ว
ไปที่งานเขาบอกเข้าว่าใช้คนละครึ่งกดเข้ามานี้เลยตรงกลาง
พี่เอียวใช่ ตัวนี้มั่งตัวนี้เชื่องมากเชื่องช้ามากเลยนะ
เรื่องให้ร้านทำให้
อู้ที่ร้านมันทำให้
ไปเลยไปเอาไป
มันร้องไห้อ่ะ
ไปตีทำไมอ่ะ
แต่ที่ว่าเลี้ยงง่วงมาก
<laughs>
ดื้อมากเลยตัวเนี้ย ตังค์นะ
มันไม่ให้จับเลย
ตัวเมียทั้งสองใช่ไหมเนี่ย
บ๊ายบาย
เดี๋ยวสุดท้ายแล้วจ้าก่อนเสียงก่อน เอาเสียงก่อน
คนที่ตามเยอะแยะทำให้
เสียงก่อนเสียงก่อนเสียง เสียง เอาสุดท้ายแล้วนี่เสียงเอาเสียงดังดังดัง
ทำไมตัวนู้นช้าจังเลยอ่ะ
อะไรพี่ กินช้า
ลง ลง
มันจะท้องด้วย
ลงลงลง
มันเชื่องช้า
อะไรนะ
อะไร เออเธอต้องด่าผัว นี่ลง
ใจตีด
นี่เรามาที่วัดกันครับ เอาถ่ายรูปตัวนี้กันเอาเอา หนึ่ง
เอาลงไปไหน
หนึ่ง
ไปไหน
เดี๋ยวถ่าย
เอา หนึ่งสอง ไปแล้วไปกันต่อ เข้าห้องน้ำไหมสามบาทเอง
อยู่บ้านทำไมไม่เข้าเมื่อกี้
ฟรีด้วยล่ะ
เห็นช้างไม่ได้เลยชอบให้อาหารช้าง เอาบัตร เอ ที เอ็ม ไปกดตังค์ก่อน
ไหน
มี
ผมกดเองไม่ต้องยุ่ง
มีตู้ เอ ที เอ็ม ไหม นี่ก็จะเป็นโซนขาย อันนี้เขาเรียกตลาดอะไรเมื่อกี้นะ
สนใจสัก
นี่ก็จะเป็นสวน
ตลาดใหม่
อันนี้จะเป็น
อินโดจีน
เป็นสวนผัก
แบบนี้ ก็ขอบคุณด้วยเลย
ผักสวนครัว
ถ้าช่วงเทศกาลแบบว่านี้ ยังจังเยอะมาก
ฝั่งไหนนะ
ฝั่งนี้
ไปฝั่งนี้ก่อน
ฝั่งนี้มีตู้
ไปกดตัง
ฮะ
มีตู้
อ๋อ
นี่ของตู้ทางตู้ข้าวเหนียว นี่ เอ้ยหรือว่ามีแต่ของ
เฮ้ยมันมีหลายตู้อยู่ไม่ใช่เหรอ
มีมีอยู่สามตู้
ซื้อว่าวไปถวายหลวงปู่ไหม ไม่ก็นี่ นี่ไง
โอ้ปลักหน้าผมเลย
ชอบเหรอ
เฮ้ย
เมื่อกี้ก็ให้อาหารช้างเสร็จแล้วเราจะ เดินเข้าไปในวัดเนาะ
ตัวนี้ก็ได้
โอ้ แบบไปรษณีย์ โอนเงิน เฮ้ยรถนิเทศป่ะเจม เนี่ย มีตัวลากด้วยนี่นี่นี่
เอาไว้เก็บขี้ยาง
<laughs> อันนี้อะไรส่งพัสดุเคอรี่ โอ้ คืออยู่ที่นี่มีครบหมดเลยนะ มีเคอรี่มีแฟด มีพีทีก็มีนะครับ พีทีก็มีนะอยู่เนี่ย
พี่พี่
อืม
ต้องต้องหัวรถนะ
เดี๋ยว ขากลับเราขโมยกล้วยอย่างนี้ไม่ช้าง นี่
โย
ตู้ เอ ที เอ็ม ตู้ เอ ที เอ็ม ครับ ตู้ เอ ที เอ็ม กดตังค์ก่อน กดมาสักสามเด้อ สามร้อยอ่ะ นี่ครับ เราเข้ามาข้างในแล้ว ตอนนี้ เราจะ ไปดู โอเค เดี๋ยวเรา ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวยังไง เจอกันคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกราบข้างบนกัน สวัสดีครับ